สวัสดีเพื่อนๆสาวก MARVEL SNAP กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมี combo ใหม่มานำเสนออีกแล้วนะฮะเป็น combo ที่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครใจไม่ถึงห้ามลอกเลียนแบบนะครับ combo นี้เล่นยากนะฮะแต่ว่าสนุกนะครับ นั่นคือ Cerebro แปด นั่นเองนะครับ Cerebro แปด นี่ก็คือทุกตัวเนี่ยจะมีพลัง แปด ทั้งนั้นเลยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีใบอะไรบ้างนะสำคัญสำคัญใบนี้นะครับ Warp นะครับตัวนี้ก็เอาไว้ใช้เล่น combo คู่กับ Lockjaw นะครับหรือว่า Yellow Gadget นะฮะคุณสมบัติเหมือนกันก็คือเราเอามาเล่นคู่กับ Lockjaw นะอ่าตัวนี้นะ Lockjaw แล้วก็โดมิโนนะครับผมเอาใบนี้มาเพื่อที่จะเล่นใน turn ที่ สอง อย่างแน่นอนนะครับเพราะใบนี้จั่วได้ใน turn สองนะครับ turn ที่สามนะเราจะเล่น Lockjaw combo คู่กับอ่า Yellow Gadget หรือว่า Warp นะครับอ่า turn ที่สี่ฮะ Jubilee ครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็น แปด หมดเลยครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็น Crossbones นะฮะ Arrow นะครับ Backbone นะครับ Thor Jane Foster นะครับ Mighty Thor นะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราลงไปนะครับมันก็จะสามารถจั่วพวกแบบอ่า Warp Yellow Gadget ขึ้นมาเพิ่มได้นะครับใน turn สุดท้ายเราก็สามารถเล่น Warp กับ Yellow Gadget ได้นะครับอ่าแล้วก็ยังมีมีโอดีนนะครับที่เป็นพลังแปดนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังแปดหลักๆนะครับนี่ฮะเออพลังแปดหมดเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นพระเอกของเราเลยก็คือตัวนี้ฮะ Cerebro นะครับความสามารถต่อเนื่องการที่มีพลังต่อสู้สูงสุดของคุณจะบวกสองพลังต่อสู้นะซึ่งหมายความว่าไอ้เจ้าพลังแปดของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับเนี่ยเออหกตัวล่างเนี่ยที่พลังแปดหมดเลยเนี่ยนะครับมันก็จะบวกขึ้นอีกสองนะทำให้พวกนี้เนี่ยพลังโจมตีมีสูงสุดได้ถึงสิบหน่วยนะครับอ่าแล้วก็ Yellow Gadget เนี่ยนะครับข้อดีของมันก็คือลบพลังต่อสู้หนึ่งใช่ไหมเอาไว้ใช้ลบสนามที่เสก monster พลังเก้าออกมาได้ด้วยนะครับใบนี้เนี่ยเอออ่ะเพื่อนๆนะครับอาจจะยังไม่เห็นภาพนะเพราะว่า combo นี้เล่นค่อนข้างยากนะถ้ายังไงไม่เสียเวลาเราไปชมในเกมกันเลยครับ
Up the bass and turn up the
Round one.
สองจอและนี่คือทีเด็ดของโบโบแปดโอ้โหไอ้สัตว์โอ้สแนปเชื่อผมไหมเชื่อผมไหมว่าอ่าเชื่อผมไหมว่ามันไอ้นี่ละว่ามันมี negative Sunspot เหรอมันเปิดมันเปิด snap มาตั้งแต่แรกเลยว่ะมันมันมันหน้ามันมันโหนกมากงั้นล็อกจอซ้ายอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแต้มเก็บเมื่อไหร่ก็ได้
Right on time.
จั่วการ์ดหนึ่งใบ และสิ่งที่ได้มาก็คือ โอเค ผม ผมเปิดหนักเลย ผมเปิดหนักเลย เปิดด้วย Yellow ก่อน ตามด้วยโดมิโน ยอม ยอมลบ damage ให้กับล็อกจอนะ เหลือสอง แล้วก็เอา เอาตัวโหดๆขึ้นมาแทน เช่นโอดีน เป็นต้น แต่โอดีนมาเร็วไปนะ ตัวที่สองก็คือ ซีโบ โอดีนซีโบ อืม เออ ฉีดตึงๆอ่ะ มึงนะ ผมต้องลงจูบี แล้วก็ดึง ตึงๆขึ้นมาสักตัว ขอตึงๆสักตัว จบเลย สวยๆ จูบีดึงตึงๆ โอเคครับ อ่ะ นักเรียนทุกคนตบมือพร้อมกัน ตบมือ ตบมือ ตบมืออย่าหาทำ แปะ เด็กแบบเนี้ย ไม่น่ามีอะไรที่ใหญ่กว่า อ๋อ อาจจะมีอินฟินอตเนาะ อินฟินอตเล่นกลางปะ หรือว่า เออ
Tower.
อินฟินอตเล่นกลางปะ คิดว่าไง คิดว่าอินฟินอตกลางปะ ไอ้เหี้ย อย่าบอกนะว่า โอ้ย เจ้า เจ้าไป
City.
ไอ้จูบิลี่ตัวนี้มันตัวที่โดนไอ้นี่ปะวะ ทุกคนจูบิลี่ตัวนี้คือตัวที่โดนไอ้นี่ปะ แต่มันไม่มีปิดเอฟเฟกต์อะ แปลว่ากูใช้ได้ปะ ทุกคนผมใช้จูบิลี่ตัวนี้ได้ปะ มัน มัน มันเสกปะ มันไม่มีปิดความสามารถอะ ถ้ามันปิดมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ ถ้า ถ้าปิดมันจะเป็นแบบนี้อะ list อะ มันต้องขึ้นชื่อ list เว้ย ดึงได้ปะ ดึง ดึงได้ปะ ทุกคนว่าดึงได้ปะ มันหนึ่งเองอะ แล้วตรงนี้เจ้ากันอยู่อะ ยังไงมันต้องดวลกันที่สนามนี้แล้วอะ ดึงได้ใช่ปะ มันไม่ติด เอฟเฟกต์ list อะ ใช้ได้ มีคนบอกว่าใช้ได้สองคน ใช้ไม่ได้หนึ่งคน ก็ test กันไปแล้วกัน ถ้าใช้ไม่ได้กูด่านะ ปึ๊บ อะไร อะไรหัวโตอะไรมีอะไรข้องใจเปล่า อะไรหัวโต อะไรเขาทำอะไรเขาทำอะไรผมไม่เข้าใจเขาทำอะไรเขารู้จัก Cerebro แปดหรือเปล่า หัวโตโหสมองก็เยอะนะไม่น่าเลยอ่ะ ขนาดเขาหยุด Cerebro ผมนะแต่เขายังหยุด damage ผมไม่ได้เลยอ่ะอ๋อโถเนี่ยแหละข้อดีของ Cerebro แปดนะฮะ คือจูบิลี่ดึงใครมา damage ก็แน่นๆอ่ะ
Round two. Fight!
ถือว่าทดสอบทดลองทดลอง โอ้โห gadget สี่เลยเหรอวะ จบ turn ไหม ขออนุญาต snap เลยแล้วกันนะไม่รู้ว่าสู้ไงแต่ snap ไปก่อน
What are the odds?
แน่นๆเลยรูนี้คงไม่ได้เล่นแล้ว gadget มันสี่อ่ะผมไม่อยากเสียอ่ะผมว่า damage มันหนักอยู่อ่ะ เดี๋ยวค่อยหาตัวมาใส่หมาดีกว่า เฮ้ยจริงๆไม่ต้องรีบลงก็ได้นะเพราะว่ามันเปิดตัวสนามนี้มันปิดไว้ ต้องรีบลงหมาไว้ เพราะว่าเดี๋ยว turn สามจะสับการ์ดในมือคุณ รีบลงหมาไว้ก่อน เมื่อกี้ test เมื่อกี้ test อืม เอาจริงได้แล้วเหรอมาเอาจริงเลย รอบนี้ถ้าผมแพ้นะ ถ้าผมแพ้นะ ให้ด่ากากได้เลย ไป ดึงหล่อๆมา ปึ๊บ ทีโม่ไม่แย่ไม่แย่ดีอยู่ดีอยู่ โอ้ยบูด แน่นๆ ต่อไปก็ มานี่ เพื่อนๆว่าใบ ที่ต่ำที่สุดของมันจะเป็น แพนดิออนปะเพื่อนๆว่าแพนดิออนปะ ถ้าเป็นแพนดิออนผมว่าแบ็คโบนปิดได้นะ เอาแบ็คโบนไปตัดแล้วก็เอาแพนดิออน ตัดแพนดิออนเขาดีกว่า วาร์ปนี่เหรอ ว้าย มาทำไม เอาทรงนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย อ๋อผมลงหำเดาไม่ได้นะ เพราะว่าหำเดาเนี่ยมัน มันพลังสิบนะครับมันต้องเอาหำเดาลงไป นะ หรือผมจะไปสู้ซ้ายโยกไปซ้ายดีไหม เพราะหำเดาเดี๋ยวมันหายอยู่แล้วถูกปะ มองจากดาวอังคารยังรู้สึกได้เลยว่ามันจะต้องลงเอาตอนรูนี้ ใช่ปะ เอาตอนปะ ซีโบไม่เน่าเดี๋ยวอันนี้มันปิดเปิดตัวเว้ย ผมถ้าเอาหามเดา ห้ามเดาไปนี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดแต่ผมกลัวว่าตรงกลางเนี่ย มันมันจะไม่สลับอ่ะดิ อ่ะ ลองเสี่ยงดู อ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ออนสล็อตเหรอ เฮ้ยชนะแล้วไม่ต้องดันไม่ต้องดัน ชนะแล้ว ชนะแล้วเป็นไง งง งงเหมือนกันแต่ชนะแล้วคือ ความรู้ใหม่ แปลว่า ล็อกจอมันจะไม่เสกเพิ่มอะความรู้ใหม่นะถ้าห้ามเดาเนี่ยมันลงไป ล็อกจอจะไม่วาร์ปตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ เล่นไงอ่ะ ขอขอโบโบอีกรอบหนึ่งอ่ะ ถ้ารอบนี้ยังไม่ไหวเดี๋ยวไปโบศูนย์ แต่โบศูนย์กูไม่เห็นภาพเลยนะจริง
Always lucky.
เอ่อ ผมควรจะ ผมควรจะลงโดมิโนแค่ตัวเดียวเนาะเพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่เกินไป โอ้โหไอ้สัตว์ มึงนี่นะ นี่เลย ทำลายทิ้งแม่งเลย ซิริโบขอร้องล่ะ ไปโผล่ซ้าย สาธุ ซิโบโผล่ซ้ายนะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บโผล่ซ้ายจุ๊บซิโบโผล่ซ้าย อือหือ อือหือ ซิโบโผล่ซ้ายซิโบโผล่ซ้ายสาธุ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  สวย โอเคสวยไปหนึ่งแต่ว่าสวยเพราะว่าโดนสกอร์เปียน จูบิ จูบิ จูบิตึงๆ เออ ว้าย <laughs> เอาห่วงแตก <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> คอนเทนต์ตึงๆ ถ้าผมลง แบล็กอ่าคอสโบนตรงนี้ snap แม่งเลยสัตว์มาดิ กูไม่กลัวหรอกวะ <laughs> ตอนแรกกลางกะว่าจะลงโอดินแล้วให้โอดินดึงจูจูบิลี่ดึงขึ้นมาแต่ว่าแต่ถ้าลงคอสโบนเราได้แน่ๆหกสองสนามอะ เฮ้อ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาเห็น skin ใหม่สวยๆ อยากจะได้มาครอบครองไว้ใน ไอ ดี แต่ปัญหาแม่งดันตังไม่มีบ้างหรือไม่ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอเว็บเติมเกม PowerGacha นะฮะ เติมเกมกับทางร้านนี้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ราคาก็จะถูกลงกว่าปกติค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ คลิกไปที่คำว่าส่งข้อความนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ว่าอยากจะเติมเกมอะไรนะฮะ อย่างผมเนี่ยจะยกตัวอย่าง MARVEL SNAP และ อาร์ โอ วี นะครับ มันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคำว่า go to shop รออะไรล่ะ กดคลิกเข้าไปเลยครับ มันจะเด้งลิงก์ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นทางด้านร้านค้าโดยตรงเลยนะฮะ ในนี้เนี่ยจะมีเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MARVEL SNAP อาร์ โอ วี พับ จี และอื่นๆอีกเยอะแยะเพียบเลยนะครับ แล้วก็กดคลิกเกม MARVEL SNAP ไปเลยนะครับ สามารถเลือกแพ็กเกจได้ตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากที่เลือกได้แล้วให้กดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มลงรถเข็นนะครับ ให้เราคลิกเข้าที่รถเข็นขวาบนเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าสนับสนุนนะครับ เพื่อนๆสามารถกด search หาชื่อสตรีมเมอร์โดยการพิมพ์เข้าไปว่า เค เค แล้วจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้รออะไรอยู่ล่ะกดคลิกไปเลยครับ เป็นการสนับสนุน เค เค ไปในตัวนะ ยืนยันว่าคนเนี้ยเป็นคนแนะนำมานะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆมาสนับสนุน PowerGacha กันเยอะๆนะครับ ทางร้านเขาเนี่ยจะได้มาเป็นสปอนเซอร์กับเราต่อไปเรื่อยๆครับผมอืม อุ๊ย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  gadget ไป gadget ไป ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา จริงๆ gadget เรามีเอาไว้เพื่อเล่นกับ อ่า ล็อกจอเท่านั้นนะฮะ เออ ถ้าเสียไปก็ไม่เป็นไรหรอก
What are the odds?
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องได้ล็อกจอมาฮะ ผมเสี่ยงโดมิโนเข้ากลางเลยนะ ถ้าโดมิโนไม่แตกก็มี damage อยู่ที่สนามนี้ โอเค สวยครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตรงเนี้ย ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากมือแต่ฝ่าย การที่มีความต่อสู้สูงสุดจะบวกสามพลังต่อสู้ชิบหายละ ไปเล่นนี้ดีกว่า สนามนี้เล่นซีโบไม่ได้อะ ผมเล่นล็อกจอซ้ายเลย ปึ๊บ
Wind,
My God
aid my hand.
อันนี้ต้อง ต้อง ต้องเล่นตรงนี้ละ จูบิ เจน ฟอเตอร์ โอเค สวยครับ ดึง warp มา อุ้ยซีโบขึ้นแล้วว่ะ โอเค งั้นผมจะเอา แอโร่ลงนี่ แล้วก็ warp ลงนี่ turn สุดท้ายผมอยากลงซีโบเนี่ย หรือจะเล่นโอดีนก็ได้อะเก็บไว้ก่อน เป็นทางเลือก ดึงมาตรงกลางปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค เราไม่โดนยิงนะ ของเขาอาจจะโดนยิง แบ็กโบนครับ ตัดอเมริกาได้หนึ่งใบ เขาซีโร่ ลิซ่าโดนยิงปะโอ้โห ไม่โดน อืม ผมว่าผมน่าจะชนะนะ ผมไม่ snap นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขากดยอมแพ้ ถ้าผมวางซีโบไป โอ้โห แต่ซีโบ โอ้ยอมแพ้เฉย อะไรครับ ยอมง่ายเหลือเกิน โอกาสชนะเราสูงมากเลยนะ ไม่ว่าเขาจะลงอะไรก็ตามซ้ายกับขวาเรานำอยู่ แล้วก็ลงโอดินไปอีกรอบ แล้วก็ให้แอโร่ดึงเข้ากลางก็ได้นะครับ หรือถ้ากลัวว่าจะเป็น อ่า เอาตอนนะ ถ้าเป็นเอาตอนเลนขวาเราก็อาจจะ เราก็ชนะอยู่ดี ถ้าเป็นเอาตอนฝั่งนี้ก็ได้แค่แปด ผมมีเก้า เกมนี้ผมชนะแล้วฮะ โอเค สำหรับรอบนี้นะครับ ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายนะของแถม เรามาดูกันว่าจะไปยังไงได้บ้างนะ เออ แต่ว่าเรายังเล่นอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ ตาแรกเนี่ย สนามแรกฮะ เล่นเจ็ด turn
Always lucky.
โดมิโนมันได้มาอยู่แล้วนะ คือสนามนี้เนี่ย มันจะทำให้พลังเราลดเว้ย แม่งเล่นยากมากเลยอะ ผมว่าเราลงโดมิโนสนามนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสนามอื่นเอา อืม ล็อกจอมาละ ผมว่าเล่นล็อกจอซ้ายสุดน่าจะดีกว่า ไป เปิดเล่นล็อกจอก่อนเลย อุ้ยหมาเหี้ยโคตรโชคดีเลยอะ โชคดีจัดเลยนะที่เราเอาล็อกจอดึงไปซ้ายอะ แล้วจูบิลี่ดึงซีริโบอ่าโอ้โห เล่นยากว่ะ ต้องต้องดึงเนี่ย อ่ะ เป็นไรวะ โอ้โห คิด ว่าผมคิดอะไรได้ ผมคิดอะไรได้ละ โอเค เราจัด เจนฟอร์ตี้ก่อนเลย ขวา ปึ๊บ Professor X โอ้โห สวย แล้วจากนั้นเราก็ใช้ Arrow ดึงเข้ากลางชนะ ถ้ามันลงซ้ายมันดึงเข้ากลางพลังของวอลพาร์ดก็จะลด สวยครับ และนี่คือพลังของ Cerebro 8 นะฮะ จริงๆไม่น่ากด snap เลย เขาน่าจะกดยอมแพ้อะ ดูทรงละ เอาละ สเปกตรัมเหรอ ทำไรอ่ะ เขาก็แพ้ซ้ายดิ เอ้า อ๋อ มันเหลืออีก turn หนึ่ง อีก turn หนึ่งเราก็ทำอย่างนี้ไง ปึ๊บ ปึ๊บ นะ แค่นี้ จบ โอดินลง ยังไงก็ต้องดึงมานี่อีกอยู่ดี เรามีแอโร่อะ ตอนนี้สนามกลางเราก็ damage หนักกว่า เราชนะเขาสามสนาม ต่อให้เขาไป boost ซ้าย ในกรณีที่เขาอาจจะลง Destroyer ซ้ายเขาก็แตกอยู่ดี ถ้าลงสเปกตรัม ก็สู้โอดีเราไม่ได้อยู่ดี หรือต่อให้ลงสเปกตรัมซ้าย เพื่อจะ buff damage ให้กับวอลพาร์ดกับ คอซัส ก็ยังโดนแอโร่ดึงเข้ากลางอยู่ดี ยังไงเขาก็แพ้แล้ว ผมคิดว่านะ <laughs> เรียบร้อยครับ มันต้องยอมจริงๆฮะ พลังแห่ง Cerebro แปดครับ Cerebro แปดเล่นได้อะคิดดูแล้วกัน สำหรับ combo Cerebro นะเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเป็นยังไง น่าเล่นไหมเออผมว่ามันก็ใช้ได้นะฮะ เอาเรื่องอยู่เลยนะ Cerebro แปดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลอง เอาไปเล่นกันดูได้นะครับ ถ้าใครมีการ์ดครบนะฮะ และผลตอบรับออกมาเป็นยังไงดีไม่ดีก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะ ส่วนวันนี้ See you again แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it, bring it back, back. Bring it, bring it, bring it back, back.